วันนี้เราจะมาแนะนำการ setting กล้อง Nikon D750 สำหรับการถ่ายวีดีโอ Time Lapse โดยให้กล้องเป็นผู้สร้างวีดีโอ Time Lapse ในตัวกล้องเลย ขั้นแรกนะครับ เราจะไปที่เมนู แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเค ที่เมนูไปที่วิดีโอครับ เราเลือก ฟังก์ชัน Time Lapse Photography นะครับในการ setting แต่ก่อนที่เราจะไป setting การถ่าย Time Lapse นั้น เราต้อง setting ค่าวิดีโอเสียก่อน โดยเราจะ setting ที่ Frame Size และ Frame Rate นะครับ เราสามารถเซตเป็นที่ 30p 50p 60p ก็ได้ แต่ที่ 60p นั้นเท่าที่ผมลองจะเกิดการกระพริบแสงน้อยกว่าที่ 30p นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกที่ 60p คุณภาพสูงสุดก่อน ตัว Movie Quality เราเลือกที่ High Quality นะครับ ไมโครโฟนนี้ไม่จำเป็นต้องเลือกเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มีตรงนี้ครับก็คือ Set Picture Control ครับ ให้เราใช้ Picture Control ที่เราต้องการให้เกิด ผลในคลิปนะครับ ในกรณีนี้ผมเซตเป็น Standard ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็คือ High ISO Noise นะครับ ก็คือการลด noise ในภาพนะครับ ผมเปิด High ไว้เพราะผมอยากให้มันสะอาดนะครับ Movie ISO อันนี้ ถ้าเราต้องการให้การเกลี่ยแสงในคลิป Smooth เราก็ต้องเปิดด้วย เปิดเป็น On ไว้นะครับ Maximum ก็ใช้เท่าที่เราเคยเทสนะครับ ผมจะใช้สัก ไม่เกิน 1,600 แล้วกัน โอเค อันนี้เราปรับมาด้วยนะครับ ปรับไปที่ 100 ก่อนให้เป็น Standard ไว้ ก็คือ โอเค ทีนี้มาถึงโหมดที่เราจะ setting แล้วก็คือ Time Lapse Photography ในโหมด Time Lapse Photography นะครับ เข้าไป จะมีเมนูบอก Start Interval Shooting Time Exposure Smoothing นะครับ แล้วก็ ตารางแสดงค่าในการ setting ของการถ่าย Time Lapse เรายังอยู่ในโหมดวิดีโอนะครับ โหมดนี้ บอกว่า กล้องจะเป็นผู้สร้างวีดีโอ Time Lapse ให้เรา เราไม่ต้องไปรวมไฟล์เอง ใน Time Lapse Photography เราจะเข้ามา Setting ที่ Interval นะครับ โดยเริ่มแรกเราจะให้ แต่ละภาพที่เราถ่ายนั้น มีการเว้นห่าง เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ เราก็เลื่อนเลขไปเป็นเลข 3 อันนี้แล้วแต่เรานะครับว่าเราต้องการให้ แต่ละภาพนั้นห่างกันเป็นเวลาเท่าไหร่ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ช้า เราก็ใช้เวลาที่ห่าง มากขึ้น แต่ถ้าวัตถุเคลื่อนที่เร็ว เราก็ใช้เวลาห่างให้น้อยลงนะครับ อย่าง 3 นี่ก็ถือว่าเป็นเวลาที่น้อยนะครับ ถ้าเวลาที่เยอะก็คืออาจจะ 7 วินาทีในถ่าย 1 ครั้ง 10 วินาทีถ่าย 1 ครั้ง อันนี้คือ ค่อนข้างใช้เวลานานเหมาะกับสิ่งที่เคลื่อนไหวช้าๆนะครับ แต่ผมเซต 3 วินาทีไว้ก่อน เวลาเราเซตไปที่ interval เนี่ยมันจะขึ้นกรอบเห็นไหมครับสีเหลือง บอก การเปลี่ยนแปลงในช่องนี้นะครับ shooting time ก็คือเวลาที่เราจะรอกล้องในการถ่ายรูป นะครับ ในนี้เราเซตไว้ 15 นาทีนะครับ กล้องจะถ่ายภาพทุกๆ 3 วินาที นานถึง 15 นาที เพื่อจะได้ภาพออกมาเป็นคลิป มีความยาวทั้งหมด 5 วินาที กับอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราพอใจในการที่เราจะรอ 15 นาที เราก็ เซตไว้ที่ 15 นาที แต่เราต้องการให้คลิปยาวกว่านั้น เราก็เพิ่มเวลาที่เราจะรอกล้องทำงานไปอีก เช่น เราจะถ่ายภาพให้กล้องถ่ายภาพไปถึง 30 นาที เราจะได้คลิปที่มีความยาว 10 วินาทีนะครับ ส่วน exposure smoothing นี้ ก็คือให้เราเปิด on ไว้นะครับ มันจะทำหน้าที่ ให้ภาพแต่ละภาพที่ห่างกันนั้น มีความแตกต่างแสงไม่ห่างกันมาก ทำให้ภาพนั้น มีความ smooth ของแสงนะครับ ไม่กระพริบ จะทำให้คลิปมีความสม่ำเสมอของแสงและไม่กระพริบครับ พอเราเซตค่าเป็นแล้วเราอย่าเพิ่งเริ่มถ่ายภาพนะครับ อย่าเพิ่งกด start เรามาดูการ setting ของกล้องกันนะครับ โดยปกติผมจะ ใช้โหมด A นะครับ แล้วก็ ใช้ระบบวัดแสงแบบเน้นกลางนะครับ ทีนี้พอเราเซต2ค่านี้แล้ว ซิงเกิลแล้ว เรากดโฟกัสภาพ ไปยัง ก็คือสิ่งที่เราต้องการจะถ่ายและจัดองค์ประกอบภาพเสร็จแล้ว เราโฟกัสเสร็จแล้วสิ่งต้องทำก็คือ การปลดล็อก Lens นะครับจาก auto ให้เป็น manual เพื่อที่ ในขณะที่กล้องกำลัง ถ่ายภาพแต่ละภาพที่เว้นวรรคเนี่ยครับ เว้น 3 วินาทีทุกๆภาพเนี่ย กล้องจะได้ไม่ต้องหาโฟกัสใหม่นะครับ กล้องมันจะ หยุดโฟกัสที่เรา กำหนดไว้ที่เราล็อกโฟกัสไว้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ปลดล็อก Lens เนี่ยครับ ทุกๆครั้งที่ชัตเตอร์ทำงานเนี่ย มันจะหาโฟกัสใหม่ มันจะทำให้ภาพมัน ทำให้วิดีโอ clip ของเราเนี่ยมีการ ซูมเข้าซูมออก ตลอดเวลานะครับ มันจะทำให้ดูกระตุก ทีนี้ถ้าเกิด เราเซต 2-3 อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้ามาที่เมนู แล้วก็ ไปที่ โหมด Time Lapse Photography กด Start นะครับ พอเรากด Start เสร็จแล้วมันยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องกดปุ่มชัตเตอร์อีกหนึ่งครั้งเพื่อให้กล้องเริ่มทำงาน แต่นี้ผมไม่ได้กดนะครับ อีกครั้งนะครับ พอเราพร้อมแล้ว เรากดไปที่โหมด Time Lapse Photography กด Start นะครับ แล้วค่อยกดชัตเตอร์ กล้องถึงจะเริ่มทำงานนะครับ